สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชมเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเพชรน้ำเอกปี 36 เหรียญนี้จัดสร้างเพื่อหารายได้สร้างอาคารพักเด็กพิการ โดยนายไสวพามณีจัดสร้างเป็นกรณีพิเศษนะครับ เรามาดูภาพรวมของเหรียญกันก่อนเลยนะครับ ภาพรวมของเหรียญนะครับ เหรียญต้องไม่บวมนะครับ หันข้างจะเห็น ที่สังเกตเห็นก็คือใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ จะนูนออกมาเท่านั้นนะครับ ส่วนอื่น เราจะมองไม่เห็นเลยนะครับ ภาพรวมของเหรียญนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ ขอบข้างนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นเพชรน้ำเอกนะครับ บล็อกเงินด่านสั้นนะครับ ก่อนเราจะไปรับชมวิธีการดูนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เราจะมีข้อมูลดีๆอย่างนี้มานำเสนอกันเรื่อยๆนะครับ เอามาดูที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับบล็อกเงินด่านสั้นดูยังไงนะครับ อันดับแรกเราพลิกหลังเหรียญดูก่อนนะครับ สังเกตนะครับบริเวณยันดวงนะครับ ตรงเลข13นะครับ นี่ครับ บริเวณเลข13นะครับ จะมีเส้นแตก ชี้ไปทางเลข2นะครับหรือถ้าบางเหรียญนะครับเส้นแตกอาจจะไม่คมชัดนะครับ จะเป็นเส้นนูนจางๆนะครับ ชี้ไปสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ ต้องมีนะครับถ้าเป็นบล็อกนี้ต้องมีทุกเหรียญนะครับ นี่นะครับเส้นนูนบางๆ บริเวณเลข13นะครับ จะชี้ขึ้นไปที่บริเวณเลข2นะครับ ภายในยันดวงนะครับ อันนี้คือตำหนิของบล็อกเงินนะครับ ต่อมานะครับพลิกด้านหน้าเหรียญนะครับ เรามาสังเกตตรงคำว่าด่านนะครับ บริเวณคำว่าด่านนะครับดอเด็กสระอานะครับห่างไม่ยาวนะครับตรงบริเวณนี้ ถ้าด่านยาวนะครับ ตรงคำว่าด่านจะมีหางลากยาวออกมานะครับ ลักษณะ ด่านสั้นนะครับจะเป็นลักษณะพอดีนะครับไม่เกินนะครับ คำว่าด่านจะเป็นระนาบเดียวกันนะครับไม่เกิน ทำให้เหรียญรุ่นนี้เรียกว่า เหรียญเพชรน้ำเอกนะครับรุ่นบล็อกเงิน ด่านสั้นนะครับ ครับเรามาดูที่บริเวณหูเหรียญก่อนเลยครับ หูเหรียญนะครับเป็นลักษณะกลมนะครับ แต่ว่าไม่นูนชัดเจนนะครับ เป็นลักษณะกลมไม่นูนจนเด่นชัดเป็นสันนะครับ ต่อมานะครับ บริเวณกระหนกด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ด้านข้าง ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญมีลักษณะมน ชนตัวเหรียญนะครับ นี่นะครับ ขอบตั้งไม่บี้แบนนะครับ แต่ไม่ได้คมเป็นสัน ซะทีเดียวนะครับมีลักษณะมนนะครับ บริเวณขอบเหรียญมีลักษณะมนนะครับ แต่ก็ยังตั้งนะครับ มีขอบนะครับ ลักษณะเหมือนเป็นขอบมนคุมอยู่นะครับ ผิวเหรียญนะครับ ผิวเหรียญมีลักษณะเรียบตึงนะครับแต่มีเส้นรัศมีแรงกระแทกนะครับ ผิวเหรียญเรียบตึง มีเส้นปั๊มเป็นธรรมชาตินะครับแรงกระแทกเส้นรัศมี จากขอบเหรียญมาเลย ขอบเหรียญนะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับจะมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะบางๆนะครับ นี่นะครับจะมีความเป็นแอ่งกระทะนะครับตรงนี้จะเป็นแอ่งนะครับ ไม่ได้เรียบเสมอขอบนะครับมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะ บางๆนะครับ ไม่แอ่งกระทะลึกจนชัดเจนนะครับ แต่มีลักษณะความเป็นแอ่งกระทะอยู่นะครับขอบ พื้นเหรียญนะครับผิวเหรียญลักษณะเป็นแอ่งกระทะมีเส้นรัศมีนะครับ ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ ผิวแห้ง ผิวมีแสงวาวสะท้อนนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆ เปลือกแมงทับนะครับผมพบเจอในหลายเหรียญนะครับธรรมชาติเหรียญของรุ่นเพชรน้ำเอกนะครับ จะมีความอมเขียว วาวๆนะครับ เหมือนปีกแมงทับนะครับลักษณะเหรียญผิวไฟนะครับ เป็นลักษณะที่ สังเกตได้ในเหรียญรุ่นนี้นะครับผมพบเจอในหลายเหรียญจะมีลักษณะผิวแบบนี้นะครับ เนี่ยครับเขียวๆวาวๆเลยก็เป็นอีกหนึ่งจุดพิจารณานะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ที่ผมพบเจอนะครับ บริเวณตัวหนังสือนะครับมีความคมชัดเป็นแท่งนะครับไม่บี้แบนนะครับ และมีเส้น ไหลนะครับบริเวณเส้นรัศมีนะครับบริเวณตัวหนังสือไหลชนขอบนะครับบางๆนี่ครับบริเวณนี้ก็จะ ค่อนข้างมีเส้นไหลชนขอบค่อนข้างเยอะนะครับ สระโอชนขอบนะครับ ลักษณะนี้เลยสำหรับบล็อกนี้นะครับ ลักษณะตามบล็อกนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ นี่นะครับตัวหนังสือด้านล่างนะครับ มีความคมชัดนะครับเป็นแท่งเป็นสันเลย ตัวหนังสือมีความคมชัดนะครับอ้วนเป็นแท่งสันเลย คำว่าสีนะครับนครราชสีมา จะมีปลายหางของ สระอีนะครับขึ้นไปชนปลายสังคติหลวงพ่อนะครับ บริเวณนี้นะครับ ลักษณะปั๊มกระแทกนะครับเป็นเนื้อเกิน ชัดๆขึ้นไปชนปลายสังคตินะครับ นี่นะครับ จะอ่านว่าสี่เลยนะครับคล้ายๆจะเป็นไม้เอกเลยนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อมานะครับดูใบหน้านะครับสังเกตใบหน้า จำใบหน้าแม่นๆนะครับ แต่ต่างบล็อกไปใบหน้าอาจจะมีความคลาดเคลื่อนกันบ้างนะครับ แต่ลักษณะบล็อกนี้นะครับบล็อกเงินนะครับ บล็อกเงินด่านสั้นลักษณะใบหน้าจะเป็นลักษณะนี้นะครับ บริเวณ ดวงตานะครับเส้นขอบดวงตาชัดเจนนะครับ นูนออกมามีความคมชัดเจนเลย เส้นขอบใต้ตาบนล่างเนี่ยครับ มีความคมชัดเจนเลยนะครับบริเวณลูกตาไม่บี้แบนนะครับ จะมีสันคมขึ้นมานี่นะครับ เก๊บางเหรียญคือบี้แบนไปเลย ในตาจะสังเกตนะครับว่าไม่มีเม็ดตานะครับโดยมากสังเกตแล้วเหรียญโดยทั่วไปนะครับจะเห็นเป็นเม็ดตากลมๆเล็กๆชัดเจนเลย เหรียญนี้ไม่มีเม็ดตานะครับให้สังเกต นะครับไม่มีเม็ดตานะครับ จะมีความลึกเป็นหลุมลงไปนะครับ ในดวงตานะครับ เป็นหลุม นี่นะครับเป็นหลุม เป็นหลุมลึกๆชัดๆเลยแต่ไม่มีเม็ดตานะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของเหรียญนี้นะครับ ลูกตาเป็นหลุมนะครับลงไปนะครับเพราะส่วนใหญ่ที่เราสังเกตเหรียญปั๊มทั่วไปนะครับจะเห็นเม็ดตาเล็กๆคมๆชัดๆเป็นจุดสังเกตแต่สำหรับเหรียญนี้นะครับลูกตาจะเป็นหลุมลงไปเลย สังเกตได้ว่าเป็นหลุมเลยนะครับ หลุมคมๆเลยนะครับ รายละเอียดใบหน้านะครับมีความคมชัด ชัดเจนนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูกันที่โค้ดนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของโค้ดตอกนะครับ บริเวณโค้ดตอกนะครับจะเห็นลักษณะความคมของการตอกนะครับชัดเจนนะครับเป็นชั้นแบ่งขอบ ในการตอกลงไปนะครับถ้าเป็นลักษณะถอดโค้ดจากในบล็อกนะครับในพิมพ์ที่ปั๊มจะเป็นลักษณะมนนะครับบริเวณขอบนี้นะครับจะไม่เห็นชัดว่าแบ่งชั้นกันอย่างชัดเจนอย่างนี้นะครับลักษณะโค้ดนะครับ นี่นะครับ ลักษณะโค้ดตอกจะเป็นลักษณะนี้นะครับแรงกระแทกลงไปนะครับ แล้วก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่ในโค้ดนะครับ พยายามสังเกตดีๆ โค้ดตอกจะมีลักษณะคมนะครับไม่เหมือนโค้ดที่ถอด นี่นะครับมีความลึกเป็นมิติ ขอบสันคมชัดนะครับ ไม่มนนะครับเป็นการตอกลงไป เกิดจากแรงกระแทกนะครับ ภาพรวมนะครับตัวหนังสือคมชัดรายละเอียดใบหน้านะครับ รายละเอียดใบหน้านะครับ ภาพรวมประมาณนี้นะครับเราพลิกดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับ ด้านหลังนะครับมาดูที่หูเหรียญนะครับ หูเหรียญมีลักษณะปิ้นเล็กน้อยนะครับ ปิ้นเล็กน้อยแต่บริเวณล่างก็ค่อนข้าง ถือว่าหูปิ้นเลยนะครับ หูปิ้นเป็นธรรมชาติเลย มีลักษณะเขียวๆนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะเอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้นะครับที่ผมพบเจอนะครับจะเป็นเนี่ยสีกึ่งปีกแมงทับเนี่ยนะครับ เป็นธรรมชาติของเหรียญรุ่นนี้เลย เนี่ยนะครับหูเหรียญจะเป็นลักษณะนี้ หูเหรียญมีลักษณะปิ้นมาด้านหลังนะครับ ต่อมานะครับจุดต่อมาในจุดสังเกตนะครับบริเวณนี้นะครับจะสังเกตว่าเป็นลักษณะการเจียนะครับที่จะเป็นวงวงหมุนหมุนนะครับ นี่คือจุดสำคัญนะครับ เก๊ยังทำธรรมชาติไม่ได้อย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับเป็นลักษณะการเจียวนๆหมุนๆนะครับเป็นธรรมชาติของเหรียญรุ่นนี้เลย เนี่ยครับจะเป็นเส้น การเหมือนเป็นการเจียวนๆนะครับน่าจะเกิดจากการเจียแต่ง อันนี้คือจุดสำคัญของเหรียญนี้เลยนะครับเป็นธรรมชาติการดูเนี่ยครับเป็นจุดวนๆวนๆวนๆนะครับ เป็นธรรมชาติของเหรียญรุ่นนี้เลย จุดนี้หลายคนก็ยึดเป็นจุดตายเลยนะครับพิจารณาจุดนี้จุดเดียวก็มี แต่อยากให้พิจารณาองค์รวมของเหรียญนะครับธรรมชาติเหรียญแท้นะครับรวมเข้าไปด้วยเนี่ยนะครับจุดนี้จะเป็นรอยเจียหมุนๆนะครับแล้วก็จะมีเส้นวิ่งนะครับบริเวณขอบมาตัดกับรอยเจียหมุนๆนะครับจุดนี้ถือเป็นจุดจำสำคัญเลยนะครับ มีในแทบทุกเหรียญนะครับแล้วก็เป็นจุดเด่นของเหรียญรุ่นนี้เลยเป็นลักษณะนี้นะครับ หมุนกลมๆวนๆเหมือนวงเดือนเหมือนเครื่องเจียนะครับ ต่อมานะครับ บ่าหูเหรียญนะครับ สำหรับตัวตัดนะครับ ถึงจะเป็นตัวตัด ที่จะมีหยักหรืออะไรนั้นอีกกรณีนึงครับสำหรับบล็อกนี้นะครับ ตัวตัดอันนี้นะครับ จะมีความโค้งมนนะครับโค้งมน ส่วนใหญ่ที่เก๊ที่พบเจอนะครับ จะมีลักษณะที่ ตรงลงมาทีเดียวเลยนะครับตรงลงมาทีเดียวไม่โค้งมนอย่างนี้นะครับ อันนี้มีลักษณะโค้งมนนะครับ นี่นะครับมีความโค้งอยู่นะครับเป็นธรรมชาติ ไม่แข็งกระด้างนะครับไม่ตรงลงมาทื่อๆนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูที่ตัวยันกันนะครับ ตัวยันคมชัดนะครับเป็นแท่ง ตะแคงจะเห็นความคม ที่เป็นมิตินะครับมน รายละเอียดโดยรวมนะครับผิวเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ ตัวยันถึงมีการซ้อนมีลักษณะการซ้อนการวี่แบนนะครับแต่ก็ยังมีความคมนะครับลักษณะเป็นแท่ง คมเป็นแท่งงดงามนะครับ เนี่ยครับ ตัวหนังสือนะครับมีความคมนะครับ สังเกตได้ถึงความ เป็นแท่งชัดเจนนะครับคมชัด ตัวหนังสือ นะครับสังเกตบริเวณใต้ตัวหนังสือนะครับจะมีเส้นไหล วิ่งชนขอบเหรียญนะครับ นี่ครับเป็นธรรมชาติของเหรียญเลย จะมีเส้นไหลวิ่งชนนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยเส้นไหลวิ่งชนขอบเหรียญนะครับเป็นธรรมชาติ ขอบเหรียญเป็นลักษณะนี้นะครับ สันขอบนะครับเป็นลักษณะการแต่ง ตะไบนะครับ นี่นะครับจะต้องมีร่องรอยนี้นะครับ ที่สังเกต จะมีเหรียญเก๊ บางงานนะครับจะไม่มีรอยแต่งบริเวณด้านนี้นะครับ อันนี้จะมีรอยแต่งกระจายทั่วนะครับ ของเก๊ด้านนี้อาจจะมีนะครับแต่ด้านนี้จะไม่ค่อยมีติดนะครับนี่นะครับ ดูนะครับจะมีรอยอย่างนี้นะครับนี่จุดจดจำอีกหนึ่งจุดนะครับ จะต้องมีรอยการแต่งอย่างนี้นะครับเป็นเส้น คูดอย่างนี้ครับ เป็นธรรมชาติของเหรียญรุ่นนี้เลย ต้องมี2ด้านนะครับเนี่ยครับ เก๊บางเหรียญนะครับด้านนี้จะไม่เหลือเลยครับจะเป็นเรียบไปนะครับ เส้นไหลวิ่งนะครับตัวหนังสือชนขอบนะครับ เป็นธรรมชาติของเหรียญแท้ที่ดูง่ายเลยนะครับ ยันคมนะครับยันดวงเมื่อกี้ตำหนิที่เป็นบล็อกเงินนะครับจะมีเนื้อ เกินนะครับวิ่งชนเลข2นะครับจากเลข13ตรงยันดวง รายละเอียดภาพรวมนะครับด้านหลังประมาณนี้นะครับมีความคม เส้นเนี่ยครับจุดนี้ครับสำคัญนะครับวิ่ง คีบเนื้อเกินมีบ้างครับเป็นธรรมชาติของเหรียญ นะครับ เรามาดูขอบตัดกันนะครับ ขอบตัดรุ่นนี้นะครับด้านข้าง ด้านขวาของเหรียญนะครับจะมีลักษณะนี้ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะ ตัดฉีกนะครับ ตัดฉีก ผิวมะละนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มองเห็นเป็นเหมือนสองขยักชัดเจนนะครับ นี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้ธรรมชาติของเขาจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ บางคนมองอาจจะรู้สึกว่า มีความ แปลกๆนะครับแต่นี่คือธรรมชาติเหรียญรุ่นนี้เลย สองด้านจะมีลักษณะ แตกต่างกันนะครับเนี่ยนะครับ บางคนจะเรียกว่าเป็นการตัดแบบสองขยักนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นลักษณะนี้ครับผิวมะละ นะครับธรรมชาติการตัดเหรียญนะครับรุ่นนี้เป็นลักษณะนี้เลย เอาธรรมชาติการตัดเหรียญนะครับมาพิจารณาร่วมกับจุดตำหนินะครับ เพราะบางคนเห็นการตัดแบบนี้แล้วก็ยังหวั่นใจนะครับ แต่สำหรับรุ่นนี้มีลักษณะการตัดเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวตัดคาดว่าจะมี หลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับ บางคนก็เรียกตัวตัดนี้เป็นตัวตัดสองขยักนะครับลักษณะตัวตัด ลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับฟันเฟืองลักษณะนี้เลย ครับโดยรวมด้านหน้านะครับใบหน้าลูกตานะครับไม่มีเม็ดตานะครับ ผิวนะครับมีลักษณะแห้ง วาวประกายอย่างนี้นะครับ ลักษณะโค้งนะครับจะแม่นๆ นี่แหละครับ ตรงนี้ นะครับโดยรวมนะครับ ประมาณนี้นะครับรายละเอียดโดยรวมนะครับ ที่จะพิจารณา ภาพรวมของเหรียญนี้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ